แฟนๆ สังเกตเห็นมาร์ค GOT7 ค่ะ ลบโพสต์ก่อนหน้านี้ใน อินสตาแกรม นะคะ แล้วก็โพสต์สตอรี่ที่ดูคลุมเครือค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ แฟนคลับของมาร์ค GOT7 ค่ะ พบว่าเขาลบโพสต์ อินสตาแกรม ก่อนหน้าของเขาทั้งหมดนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม มาร์ค GOT7 ค่ะ โพสต์ใน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเขานะคะ แล้วก็เขียนเรื่องราวนะคะ โดยแปลได้ว่า ผมเองก็กำลังทำให้เต็มที่อย่างดีที่สุดอยู่ไม่ใช่หรอครับ นอกจากนี้ค่ะ มาร์ค GOT7 นะคะ ได้ลบโพสต์ก่อนหน้าของเขาทั้งหมดนะคะ ทำให้แฟนๆ หลายคนต่างพากันคาดเดาไปในหลากหลายแนวทางนะคะ แฟนๆ บางคนใช้ Twitter เพื่อแสดงความคิดเห็นในแง่ดีว่า นี่เป็นเพียงวิธีการของมาร์คในการบอกใบ้ถึงการออกอัลบั้มที่จะมาถึง เนื่องจากมาร์คนะคะ มักจะไม่อัปเดตเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเขากับคนอื่นๆนะคะ และมีแฟนคลับบางส่วนนะคะ ส่งกำลังใจไปให้สมาชิก GOT7 ด้วยความกังวลว่าเขาอาจจะกำลังมีปัญหาส่วนตัวเรื่องอื่นก็เป็นได้นะคะ และนี่นะคะก็คือความเคลื่อนไหวนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกัน และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาพูดคุยกันด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ